แสคุณเคยรู้สึกว่ามีบางสิ่งอยู่ในความมืดที่มองคุณกลับ คืนนี้เรื่องราวที่จะทำให้หัวใจคุณเต้นแรงและไม่กล้าหลับตามปกติ แสงเล็กๆที่ปรากฏในความมืด มันเป็นเพียงทางออก หรือสิ่งที่ไม่ควรแค่เงาเล็กๆปรากฏอยู่ไกลๆในความมืด มันเป็นแค่จุดเล็กๆที่ส่องสว่างอย่างไม่แน่นอน ลมหนาวพัดผ่านร่างกายของเขาทำให้ขนลุกเกลียวไปทั่ว เขาเดินเข้าไปใกล้แสง เพียงแค่เสียงหัวใจเต้นของเขาที่ก้องกังวานในหู พื้นด้านล่างเต็มไปด้วยเศษใบไม้แห้ง เมื่อเขาก้าวเท้าไป เสียงกรอบแกรบของใบไม้ดังขึ้นเหมือนการเตือน แต่ไม่มีใครอยู่ใกล้ แสงนั้นสว่างขึ้นเรื่อยๆ แต่กลับไม่สามารถระบุได้ว่ามันมาจากอะไร เงารอบตัวเริ่มขยับ เหมือนมีบางสิ่งกำลังมองเขาอยู่ เขาหยุด กลิ่นอับชื้นของป่าครอบงำจมูก และเขารู้สึกถึงความเย็นเยือกไหลผ่านกระดูกสันหลัง จังหวะหัวใจเริ่มเร็วขึ้น และทันใดนั้น เสียงบางอย่างดังขึ้นด้านหลัง เบาแต่ชัดเจน เขาหันกลับ ไม่มีใครอยู่ เพียงความมืดและเงาที่เต้นไหวไปกับแสงเล็กๆ แสงนั้นกระพริบอีกครั้ง และในวินาทีนั้น เขาเห็นเงาที่ไม่ควรอยู่ตรงนั้น เคลื่อนไหวเหมือนมีชีวิต แต่ไม่มีร่างกาย เขาก้าวถอยหลัง แต่เท้าของเขาสะดุดกับรากไม้ ล้มลงไปบนพื้นเย็น แสงนั้นยังคงส่องสว่าง และเงานั้นเริ่มใกล้เข้ามา ทุกความคิดในหัวของเขาเงียบงัน เหลือเพียงความหวาดกลัว และความอยากหนี แต่เขายังคงมองไปยังแสง เพราะรู้สึกว่าแสงนั้นอาจเป็นเพียงทางออกเดียว หรืออาจนำเขาไปสู่สิ่งที่ไม่เคยคิดว่าจะเจอ เขาลุกขึ้นช้าๆ หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกเหมือนจะทะลุอก สายตายังไม่ละจากแสงเล็กๆที่ส่องสว่างอยู่ข้างหน้า ความมืดรอบตัวเหมือนจะกลืนเขาเข้าไอ แสงนั้นสว่างขึ้นอีกนิด ทำให้เห็นเส้นทางเล็กๆที่ทอดยาวไปในป่า เหมือนมันกำลังชี้ทางให้เขา แต่ความรู้สึกในใจกลับไม่สงบ มีบางสิ่งผิดปกติในความสว่างนั้น เขาก้าวไปอีกครั้ง และเห็นเงาของต้นไม้ใหญ่ เงาที่เกิดจากแสงกระพริบแปลกๆ เหมือนมีบางสิ่งซ่อนอยู่ด้านหลัง เขาอยากจะเรียกชื่อใครสักคน แต่เสียงที่พยายามออกจากปากกลับขาดหาย เหมือนมีอากาศบางอย่างกดไว้ ลมพัดแรงขึ้น ใบไม้ร่วงลงมาอย่างไม่เป็นระเบียบ และทันใดนั้น เขารู้สึกถึงความเย็นแผ่เข้ามาอย่างรวดเร็ว ความเย็นนั้นไม่ใช่เพียงจากอากาศ แต่เหมือนมีสิ่งมีชีวิตบางอย่างเคลื่อนผ่านร่างกาย เขาเบือนหน้าหนีไปด้านข้าง และเห็นแสงสะท้อนจากพื้นดิน มันไม่ใช่แสงธรรมดา เหมือนสะท้อนจากตาใครบางคน หรือสิ่งมีชีวิตที่ไม่เห็นร่าง เขาก้าวถอยหลัง เท้าสะดุดรากไม้ลึกอีกครั้ง ล้มลงไปกับพื้น ใบไม้เปียกชื้นติดตัวเขา และกลิ่นอับชื้นของป่าครอบงำจมูก เขาพยายามตั้งตัวขึ้น แต่เหมือนมีแรงบางอย่างดึงเขาไว้ แสงนั้นยังคงกระพริบ และครั้งนี้ เขาเห็นเส้นบางๆของสิ่งที่เหมือนเงาร่างมนุษย์ ยืนอยู่ไกลๆ แต่ไม่มีใบหน้าชัดเจน ไม่มีรายละเอียดใดๆ เพียงแค่เงาที่เคลื่อนไหวช้าๆ เขารู้สึกเหมือนหัวใจหยุดเต้นชั่วขณะ และทุกเสียงรอบตัวเงียบสนิท แม้กระทั่งเสียงลมหายใจของตัวเอง ทุกสิ่งดูเหมือนถูกดูดเข้าไปในความมืด แล้วแสงนั้นก็เริ่มสว่างขึ้นชัดเจน เผยให้เห็นเส้นทางที่เต็มไปด้วยเงาและเถาวัลย์พันกัน เขาต้องเดินต่อ แต่ทุกก้าวเต็มไปด้วยความลังเล และความหวาดกลัว ทันใดนั้น เงาที่อยู่ไกลๆกระพริบเหมือนตอบสนองต่อเขา เหมือนมันรู้ว่าเขากำลังมอง หัวใจเขาเต้นแรงจนแทบทะลุอก และขาของเขาเหมือนมีน้ำหนักเกินควบคุม เขาเริ่มวิ่ง ผ่านต้นไม้และรากไม้ที่พันกันแน่น ลมหายใจขาดห่วง แต่แสงยังคงดึงดูดเขาอยู่ เหมือนมันสัญญาบางสิ่ง แต่ก็เต็มไปด้วยความลึกลับ เสียงแปลกๆดังขึ้นด้านหลัง เบาเหมือนกระซิบ แต่เขารู้สึกถึงความใกล้ชิดอย่างอันตราย เขาหันกลับ แต่ไม่เห็นอะไร เพียงแค่ความมืดลึกและเงาที่ขยับไปกับแสง ทุกความคิดในหัวของเขาเริ่มสับสน ระหว่างความกลัวและความอยากรู้ แสงนั้นยังสว่างขึ้นเรื่อยๆ จนเขาเห็นบางอย่างที่ทำให้ลมหายใจติดขัด มันไม่ใช่สิ่งมีชีวิตแบบปกติ ร่างนั้นสูงและบาง เหมือนเงาที่ถูกบิดเบือน แต่เคลื่อนไหวด้วยความนุ่มนวลและเงียบสนิท ตาของร่างนั้นส่องประกายแปลกๆ เหมือนมองทะลุเข้ามาในหัวใจเขา เขารู้สึกเหมือนเวลาหยุดชั่วขณะ ทุกเสียงทุกกลิ่น ทุกความเย็น รวมกันเป็นความรู้สึกที่ไม่สามารถอธิบายได้ และทันใดนั้น ร่างแสงนั้นเคลื่อนเข้ามาใกล้ แสงสว่างส่องทั่วพื้นที่ แต่กลับไม่สามารถกำหนดขอบเขตของมันได้ เขายืนตะลึง ขาแข็งเทื่อ หัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกมา และรู้ว่าการก้าวไปยังแสงนั้น ไม่ใช่เพียงทางออก แต่มันอาจนำเขาไปสู่สิ่งที่ไม่เคยจินตนาการ แสงนั้นสว่างจ้าขึ้นอีกครั้ง และเขาเห็นรายละเอียดชัดเจนมากขึ้น ร่างบางๆเหมือนล่องลอย แต่มีรูปร่างของมนุษย์ มือที่ยื่นออกมา และสายตาที่เหมือนเรียกให้เขาเข้าไป เขารู้สึกถึงแรงดึงบางอย่าง เหมือนร่างนั้นเรียกเขาอย่างไม่อาจต้านทาน แต่ความกลัวยังคงอยู่ ทุกเส้นประสาทตึงเครียด และเขารู้ว่า เมื่อเขาก้าวเข้าไป ชีวิตเขาอาจเปลี่ยนไปตลอดกาล เขาก้าวเข้าไปยังแสงนั้นช้าๆ ทุกสิ่งรอบตัวค่อยๆจางหายไป ความมืดไม่กัดกร่อนอีกต่อไป และความหวาดกลัวเริ่มละลาย แสงอบอุ่นล้อมร่างเขา เหมือนโอบกอดและปกป้อง เงาที่เคยทำให้เขาตกใจ ค่อยๆละลายไปในแสง ไม่เหลือร่องรอยแห่งความน่ากลัว เขารู้สึกถึงความสงบ ลมหายใจของเขาเริ่มช้าและสม่ำเสมอ ความเย็นที่เคยแผ่ซ่านก็จางลง เขามองไปรอบตัว เห็นเพียงแสงอ่อนๆและเงาที่เป็นมิตร เขาเดินต่อไปตามเส้นทางที่แสงนำ ทุกก้าวเต็มไปด้วยความมั่นใจ ไม่มีเสียงลึกลับไม่มีเงาน่ากลัว เพียงแต่ความเงียบสงบของป่าและแสงสว่างที่อ่อนโยน เมื่อเขาออกจากป่ามืด โลกภายนอกก็ปรากฏชัด แสงแดดอ่อนๆสาดส่องผ่านต้นไม้ และเขารู้สึกถึงความอบอุ่นของวันใหม่ เขาหยุดยืน หายใจเข้าลึก และรอยยิ้มเบาๆปรากฏบนใบหน้า แสงนั้นไม่ใช่เพียงความสว่างในความมืด แต่มันเป็นสัญลักษณ์ของความหวัง ความกล้าหาญ และความเชื่อมั่นในตัวเอง สิ่งที่เขาเผชิญไม่ใช่เพียงความกลัว แต่เป็นบทเรียนที่ทำให้เขาเติบโต เขาก้าวเดินออกไปจากป่า พร้อมกับหัวใจที่สงบ รู้ว่าความมืดและความกลัว เป็นเพียงส่วนหนแสคุณเคยรู้สึกว่ามีบางสิ่งอยู่ในความมืดที่มองคุณกลับ คืนนี้เรื่องราวที่จะทำให้หัวใจคุณเต้นแรง และไม่กล้าหลับตามปกติ แสงเล็กๆที่ปรากฏในความมืด มันเป็นเพียงทางออก หรือสิ่งที่ไม่ควรเข่งเงาเล็กๆปรากฏอยู่ไกลๆในความมืด มันเป็นแค่จุดเล็กๆที่ส่องสว่างอย่างไม่แน่นอน ลมหนาวพัดผ่านร่างกายของเขาทำให้ขนลุกเกลียวไปทั่ว เขาเดินเข้าไปใกล้แส เพียงแค่เสียงหัวใจเต้นของเขาที่ก้องกังวานในหู พื้นด้านล่างเต็มไปด้วยเศษใบไม้แห้ง เมื่อเขาก้าวเท้าไป เสียงกรอบแกรบของใบไม้ดังขึ้นเหมือนการเตือน แต่ไม่มีใครอยู่ใกล้